สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนที่รัก <laughs> วันนี้วันแม่นะคะ แต่ไม่ได้ไปไหว้แม่ค่ะ ไปไหว้พระเพราะว่าอยู่กันไกลมากกับแม่ก็ ไป อะไรนะ ไม่ใช่ไปสิ เมื่อเช้าก็คุยกับแม่แล้วนะคะ โทรคุยกัน แล้วก็แม่ก็ส่ง ดอกไม้มานะคะ สุขสันต์วันศุกร์แล้วก็วันแม่ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะ แบบวันหยุดของเรานะ วันนี้ this weekend and holiday เจอกันจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดหนองอ้อหรือเรียกว่าวัดไฮตี้นะคะ ก็เยอะมากมีแบบ ทั้งเทพทั้งพระหลายองค์หลายสิ่งหลายอย่าง ให้ได้สักการะบูชากันนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระกันค่ะ
Best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, with every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel.
เมื่อกี้นะคะเราก็ไป วัดอะไรนะ วัดหนองอ้อหรือวัดที่เรียกว่าวัดไฮตี้นะ ก็คือแบบ โอเคอะคือมีแบบมาครั้งแรกเนาะแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราไหว้ให้ฉันแบบบูชานะจ๊ะก็คือเยอะมากแม่ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปวัด วัดอะไรนะ เขาพระตำหนักใหญ่นะคะ วัดพระใหญ่ที่เขาเรียกว่าวัดพระใหญ่นะรู้สึกว่าจะมีจุดชมวิวด้วย viewpoint นะไม่แน่ใจเดี๋ยว ขับรถไปประมาณจากนี่นะคะ จากวัดหนองอ้อไปประมาณ 18 นาทีนะไม่แน่ใจอ่ะประมาณ 18 นาทีประมาณ 5-6 กิโลนะห่างจากที่นี่ เดี๋ยวเราจะขับรถไปกันนะคะ ไปดูกันว่าวัดที่นั่นเป็นยังไงบ้าง ก็คืออันนี้ my first time นะ ก็จะแบบว่าตะกุกตะกักนิดนึงนะคะ ด้วย everything jingle bell ทั้งหลายเนาะ วันนี้เราก็มีพลขับที่น่ารักนะคะ ก็คือ my boyfriend say hello หน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปถึงวัดเขาพระใหญ่กันนะก็ เอ้ยไม่ใช่วัดเขาพระใหญ่วัดพระใหญ่นะที่เขาพระตำหนักนะคะแล้วไปเจอกันจ้า
With every move I make, you're falling.
ตอนนี้เราอยู่บน อะไรอะ วิวพอยต์ พัทยานะคะทุกคนข้างบนคือสวยมากและฉันไม่เคยมาจ้ะ เดี๋ยวให้ดูข้างบนให้ดูคือมันสวยมากจริงเธอดูสิข้างหลังเห็นไหมคะ เห็นไหม สวยมาก โอเคเดี๋ยวสลับ เดี๋ยวให้ดู
Here's your time to shine. Show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, we were dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling.
เรามาถึงวัด พระใหญ่แล้วนะคะก็วันนี้เป็นวันหยุดก็จะคนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีทัวร์ด้วย อุ้ยเธอฉันมาครั้งแรกจริงๆครั้งแรกจริงๆ ก็มีแบบชาวต่างชาติประปรายนะคะอันนี้ โอเคนะ สวยเดี๋ยวให้ดู ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะก็คือแบบพระองค์ใหญ่มากสมกับเป็นวัดพระใหญ่เลย แล้ว signature ทุกวัดต้องมีเมื่อกี้ไปวัด ไฮตี้มาใช่ป้าวัดหนองออก็มีลอตเตอรี่จ้ะ <laughs> วัดนี้ก็มีลอตเตอรี่เธอ เดี๋ยวฉันให้ดูวันนี้ก็มีลอตเตอรี่ นะจ๊ะลอตเตอรี่ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าในวัดมีอะไรบ้างนี่ก็มี ถ่ายรูปนะแล้วก็มีแบบมีบูชาไอ้ไข่ด้วยเมื่อกี้วัดไฮตี้ก็มีบูชาไอ้ไข่นะคะใครอยากบูชาไอ้ไข่ก็มาได้ ก็แบบไปเดี๋ยวเข้าไปดู
The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your Body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I make.
One ก็ 15 บาท อันนี้ two ก็ 13 บาท อืม
I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. Falling in love. Every move that I make it. Every breath that we're taking, with every step you're falling in love. Every move that I make it, make you fall in love.